บอที่พ่อกระเทิอกมากสบายดีโอ้สบายดีสบายด,ายดีเอาเอาบอที่พ่อ,ก,ก,อ,อนะรกระเทือหลังจากห่วยเกิดเป็นเดือนเนะบอที่จะรำหน้าน้อนห่วยเป็นเดือนเลยละอพกระคั้งทุกไก่ตี้ใช่ปะทักทายสบายดีพี่แนพี่นอ้องยินดีต้อนรับกันสู่สองสบายคือเก่าไม่นี้อยู่ไ้แล้วก็เชื่อืนไปพูดนะไมน่นี้แต่ว่าร้านเรามาแต่แต่พูดอะไรนี่ได้เฮ็ดอันนี้มาเนาะ พี่ละงูเนี็นแตค่คนดอกงามๆเลยดิพอดีเลยเนาะเขากับชีกแกงกินเลยเ <c oughs> ่าก็ตื่นแต่นอนะทุกคนเพราะว่าคืนนี้นอ,นอนประมาณเที่ยงคืนนะทุกคนคิดว่าชิตื่นมาแต่เช้าเดีเ๋ยวไปหาร้านยิงกระหอกห้องงานขึ้นมาในที่เก่าโม่ง <c oughs> ได้อยู่วาอยู่ ผมมาเกาโมงแล้วก็ยังบ่งพอพอะไรลงมาเขาไอต้ตังหากโอ้หากมาเขาย่านี่เนื่งเขาแล้วก็ยังคิดเดินทางเขาไปป่าป่ะนี่แต่ว่าเห็นในพันลามุูเป็นแซตมาหาอยู่ว่าชิมาอยู่นะทุกคนเท้ากระถ่ายอยู่ให้เป็นว่าเพิ่นชิมาอยู่หายไปหับนะแต่ว่า <c oughs> ไปหับเราบ่าได้บนะเพราะว่าังหารมานั่มมันแรนใกล้นะทุกคน อย่างรถต่ำมันขันเอารถไทยมากอะซาอีกเอารถจักรไปฮับกะมอนิอนประเทศเลนน้ำอีกให้พนยางมาหาเนาะอยู่ให้เนี่ยแหละแต่ว่าคุยกันแหลวเพราะว่าถ้าว่าเพนมาบรท่านเท่ากับจะคืนไปใส่เบียดถาอยู่พนแหละอยู่ผู้่นแหละให้เพินตามไปนำลังนะเดี๋ยวเอาสิเก่งเฮ็ดกินก่อนอย่างทีเดินทางคืนไปเลยนะคือไปช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยแหละแต่ว่ามัน ลงมาปลาวเวนี่บพรา่าปลอดารเนมากเลพูดอะไรกันไ้นี่แหละอาหารดีเลยนาะนี่เห็นลงงะงอกพอดีแบบกำลังงามๆเลยได้รดีเซฟเลยสำหรับรคนที่มักนะแต่ว่าห้ามบอยมากไปได้ดอกแต่บ่มีแนวกินจืดๆนะอพอได้อันนั้นอยู่พอดีแก่ยอยู่ย ตัีวยังเป็นไข่นี่ก็มีนะนล่างไริไา้หนามนะทุกคนว่าขี้ดินมันลายเต็มหม้อเลยนี่ใส่ใบปะคาม ตอนนี้ไผ่ตูนะใส่ไปเลยใส่ผักหลายๆนะเห็นเห็ดเหรอชมกับลายเนาะไผ่ตูกับลายใส่หลายๆหลยจังแสแอโอ้หักเด้อ นี่แกงเห็ดห่อนเลยทุกคนนี่มาๆๆพี่น้องมากินเขาน้ำกันบนัดนี้อาหารับ่แกบัดชีได้กินนะบิดมากขึ้นกเกเจยเนาะยูไห้ก็ได้กินนะแกงเห็ดนี่ มีคนเอามาหา้ร้านมาแต่พูนะร่านมาทิน้ก็เลยคือจะเป็นลงแหละเอาทุงเฮ็ดไว้อยู่นี่แหลวก็เมื่อเลยชิรเล็กก็ชิไปพูดน้ำเผานะไปชิไปต่อกรับปไปไปซับเมื่อเลยเฮ้เธอว่ามาดป่าอยู่ได้กินแจงเฮ็ดละงกมหเนี่ยละองกอันนั้นเคยเฮ็ดยังก่ชิบมันตอนนี้ายามันถาะลงเลเนีแสบๆทุกคน หางเขาใส่สมกไลเลยสมาคามนะแต่พระอีตูสุดยอดเลยโอ้แสบเลยเดียวแกงเองนี่แสบเลยแสบแสบได้แกงเองนนี่ดุกคน ก็ได้สูดน้ำห่อนๆจากเครื่อหนึ่งเนาะอืมพีกพี่ข,ข็จะเอาอีกเป็นนะขา้าวทาอยู่กินดอกใหญ่ๆในทวนกินเข้าแล้วห้มันมีเหลือมีแห้งจากที่เดินทางเขครับไปปลานะบาดนี้ ห้อนหอนกินกับผู้ชายผู้สาวนะีห่อนกับตามนะถามันห่อนเนะี่ยข้าเอาเลยได้ไม่ได้ซอยได้ผูเอาเฮ็ดมากคือสีฮิวเลยปันนี่มันมีแนวยินนะส่วนทาผูไได้ได้ยินในวันนี้เส,ส็บเลยอื โอเคนันกทวกนมาเนี่ยขากะวิ่งเขาก่อนวิ่งเท้าแล้วกะจังทีดเดินทางเข้าไปป่านะบัดน okay. ี้โอเคสาธิดตามกันต่อไปนะข้ากันเข้าป่าทางนี้เทางเไดายัางกินหลังจาก,กเขากินเท้าแล้วกะนทเดินทางไปพูนะทุกคนมาเนี่ยของหลายก็เดียกได้นะเต็มกระเป๋าโบว์พลาชินยางหอดถุนแลบบนะบ่อเนาะนักอะไรเข้าวสารกับบังหลายหนึ่ง แล้วกัเครื่องคล้องเข้าี่จังยังตัวยังนะธรรมะผู้เดียวนี่มันมันนักเติบนะบเพราะว่าเขาต้องซื้อให้มันคลุกบอร์ทุกอย่างนะทุกคนถ้าไปผู้เดียวนี่โอเคเนาะจะได้กับทารุ่นเหมือน,นกันนะทุกคนว่าในผ่านเท่านี้น,น้ำธรรมาหร,รือบ่อเนาะในผ่านลามโม้นะเข่าเๆจะึ้นไปถ่าอยู่พนนะเพิ่นมาเพิ่มชีงง้ยงขึ้นมาเลย เ,เชิญเ,เท้าก็จะใส่เบ็ดทาเพื่อนนครพอีกเทื่อนหนึง่งะว่าตอนนี้เท้าก็มาหอดเครื่องทางแล้วนะบ่นนะที่เท้าฉิไปนี่ก็แั่งใกล้อยู่โอ้เมื่อยดีเมื่อยึ้นเถิงแต่ก็เมื่อยนะทุกคนเมื่อยึ้นป่าก็อยู่ประมาณโอ้เถิงเติบนะได้ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ะเกือบเดือนนะทุกคนไม่ผ่านนะนี่นี่นี่ มันยากในีันท่างเลยเดย้ไปเมื่อคืนนี้นะเพราะว,ว่าเมื่อวานนี้เห็นตอนตอนเว้นพ้นโตกคนยางในีันท่างเลย,ยนี่บอลมันไปนี่นะทุกคน Nhìn gìn lên à. nè, yến à, đi đi, bắt đang cái tua cái đấy มาพอในผ่านใหญ่เพิ่มอีกแล้วมาได้ก็พอไอโจ้เฮ็ด <c oughs> โอ้ทมื่อะไรบ้าน,นี่ <c oughs> โอ้ฟ้ามึ่ไงยงอยู่น้ำกันก่นกอนโอ้ตีเฮ็ดป๋ว อาหารเพนนี้ตัวออกแล้วเนาะมาน่ยยังเนี่ยห่นะจะได้มาพอยังนี่ยบะนีมันดุดอยู่นี่สีมาน็บ่เนาะพอได้มาเกมดังกอบน้ำถึงคนถึงเขาเนอค่อนพูดโหเขานทำถึงเป็นซิ่หวเลียงงอนาตาย ฟ้าไมาอีกเพราะว่านี่ขึ้นไปจนหอดลังฝนล,ลงมานน้ำมามาอยู่พี่โอ้ยจอยอเป็นมาเห็ดเป็นครับคอยว่าชิโนอนอยู่นี่นะอยู่ตรงพหลุนี่แหละใส่เบ็ดเขามาใส่แล้วไช่ใส่ลูกข้มบูถือ <ใจ S 1> บ้าป้าลูกสามสิบบาทวู้วี่จะปลาดุกอียวเหนียวเลยป้าทุกสีบุบรงเรือเนี่ยบ่าจากสีหาโตลองบ้างเขาใส่แล้วพวกมรรยากาศไป

โอ้ข <dı> <20 yıl roy ale> ึนไปไปกับปะเท้าเนาะมาตรงไงจินอนพักแต่มามาแรงยางเ่โอ้จะพอแล่นเฉยเนาะพอซ่องตเนาะทำมันใหญ่ดทำกันเฮ็ดจะโตลงใ้่ใช่ใช่ใๆๆๆ่าผิดกัน่าผิดกันเฮ็ด ยิงนกอันนั่นนกจิกโรก,กนะทุกคนโตกเลยตอนยังขังเนะีัยเอากระทุนยิงออกกันเนาะโต๊ะนะทุกคนนี่หางยายเอาไปเลยอ๋อหนามร้ายเติมนะทุกคน มอดบอลทับผักมาเธอเนี้ยหนามร้ายนะกาายเก,ก็ชิมาใส่เบ็ดจะกี่ได้เลยเนาะนี่นะทุกคนเขาก็จะมาอยู่ทำในน้อยตัวนี่แหละหัวมาผู้เดียวนะอยู่ในนีน้ก็อยู่ไปยางพน้นนี่นีต้องซื้อตีมากน,นะทุกคนมันจะได้ดัางง่ายนะ บอกอะไีใจเนาะแจ้งลกตัวนี้กินนะเดี๋ยวจะไปเบ่งหมอเที่ยนเชียงไว่เนาะไปัชียงอยู่แล้วบอกขับบมี่กะปีกเอาย่างยู่นะทุกคนว่าพู มีเตอปวกนะเต็มมาเต็มเพีงนกกลิ่นในสุดปลาหาอันใส่เพชรนะทุกคนว่าตอนนี้ก็บค้ำแล้วนะยังไม่ค้ำนั่นกินเผาเฮียอ่าทุกคน,นคิดว่าในป่านเพปัจจุบัาตัวแตาไมา้ลีนะน,นี่กำลังแบบมือนซาลาวนะเพิ่นมาได้ ้นั่งขึ้นแล้วนั่งมาจะได้เนาะล้มเด้ในฝานอานี้ล้มล้มในลานแสวงพลังไฟโอ้อายนั่นข่อยพอเลาบางอย่างนี่อายนั่นบอกคนมันมันดอนเออยอะข่อยถามเราอ่ะมีโมคนแนวนบบนี้เสียใช้เสียบุญเพ่งเลยเสียโอ้ไยน่าจะยากเนาะข่อยเป็นงวดลงหนันคุบล่องมือทีบเลย อย่างมอีมือีมีโมะนนี่คินน้อยกินใหญ่กูจะใเป็ดได้นามลายเนี่ยนี่กมหาลุงเนาะยานเนาเบิกเึ้ื่องเบิกเค้น่องนี่นะทุกคนเหมือสาวล่าเด้อาป็นยางมานี่หมูทุกคนให้ดูนีคือไม่ยิงเอาเนี่ยเไหมูอยู่ในกะเ็นบ่หมักกระเทนิจงเบาอยู่ด้านอะไรใกล้ๆนั่น เขจะไปจะาโอ้ชาวมกคุณมาดูโอ้เออหายใจเฮ็ดโลดแนวนนแหละโอ้ยวะพอาชิมมากเขาไปสานี่ก้าวลุกควาเขาเครียดนีกััทีร้อยจิกบ่ร้อยรอยแต่ว่าเมื่อนี้ยใจเบ็ดก่อนเนาะใจใจเบ็ดก่อนียใหอยยืดเทอ้นี่มาป้ายไปเอออีนยนลาบายเยคนอยู่เทอกหันไล้สามคนยไปนี่ร้านอะไรก็เคย เราอาเราพาะอันนั้นบางไห้ได้บางไห้พวกเนื้อตันไหนพวกไห้ที่มันว่าน่าหมองหอนยิ่งอันนั้นกับเซียแป็กท่นเออนี่นะอยู่นี่บนบนนาพาบอนที่หินหักท่นพวกไห้ตอนนั้นในเปาะนี่นะในเปาะเออบนบางไห้ใหญ่เออเราเหล่าเขาขนาดอันนั้นบักบางอันนั้นบางหัวเขี้ยังเออวันในเพาะกระเทิรกมาสบายดีโอ้สบายดีสบายดีเอาเอา บริวาก็เด้งหลังจากห่เดเป็นเดือนนะบริจะรำหน้าเนอะห่วยเป็นเดือนเลยละกระคั่งช่างใกล้ตีใช่ปะโอ้มาอยู่แต่ว่าเดจะได้จะไปหาเอากระทางมันก็ะเบืดอีกเรียกกระดอกแมนแมนขอเขาใจอยู่โอ้ยเขาว่าอยู่หันมันแห้งหันเออไม่ต้องห่วงนะเขาใจเจ้าอยู่มันยากนี่กะให้ร้านเคยไลยมาส่งเขาชิพัดฒก็มาส่งปะเออมาส่งมองที่ลันนี้ ชาวบ่านเลยนะไอ้ที่เราเพื่อนหนุ่นี่อห่นจเฮ็ดบ้านได้เจ้าิบไอ้ครับเชือกับงมบนี่ต่กินบถ้วยละอ้ยอะไรนะยังเหลือกก็ซื้อมันของจำป่ะซื้อมากตก่บัรทุกอแจงลูกเข่าครับทุกไปที่รอบยบ้านนี่เในบ้านเพิ่มมากครับเพอ่ีเลยนะ เรียกช่อช่วงเวลาเฮ็ดกินพอดีมาดปากเนาะ็ดกินไรนะพออ่าจะเพี้เผื่อไหว้ดิเพรว่ามาเที่ยวนี่คิด่วชิมานอยู่ดมิมาทุกคนมา <c oughs> กินขาน้าวนำกันบานี้เห,ห้ยกับแม่พันปลาหมูเฮามาพอก็นนก้วครับแม่พ,พันกระพุนักกัน <c oughs> จัดห้าก็แต่จังหวะเขาจัดห้ากันไม่เช่นตัวแต่เส่าไปเละบอกว่าเขาทายด่เลยร่างมาหอดไมทําพอเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวยังต้องทําะยติดวันติดวัไปขาดนี้ปโอ้มาจะได้เนาะโสคทักๆัที่มือยังคือเกาเนาะโอ้โเยืดเท่านั้นจะได้ เรนมันลึบไปแต่ดำหน้าบ่มันมันไปน้ำเนาะจังมือดำหน้าโอ้เมื่คเทว่ยวเราตัวมือเป็นเดือนแล้วคอยว่ามานช่องอาทิตย์น้ำไว้เนาะคอยดันก่อนหมู่คอยมื่อตะป๊บจับเจาะคอยกดดำเลยคอมือดำบ่คอยมือ้ำเขาแหละก้อนหอยนด้แหละคอดันก้อนก้อนเขาเพราะว่าคอยดันซะ กันจาวบอ่บอนยังประมาณหน้าหาหกหลังดำกันจุงคนสามให้จุนลงเคยมาแต่ไ, <c oughs> ไทย,ไอยโอ้ยขัา <c> ไ <oughs> ต่ตกไต่โอยกูตื่นแตันมืดจมีหุ่นแล้วเด็ดแต็นุ่งของแล้วจงเงี้โอ้ยจิงจิตเป็นเถ้าห้ามบอกต้องมีรองข้อจังหนะ่อยไหนน้ำมันรีดไอ้สุเป <c oughs> โอ้ยก็ว่ามบ้นองเคยว่ะแน่เลยติดบุลข็ติดบอลอยนี่เอาไฟมาจูดก่อนเลยเล่บพวกเขาใจว่ามันบอกได้ไรโถไปจูดรถดมุนมาแล้วแต่แต่กรมเมนก็มาแล้วไอพ้พวกแอนเนาะใช้ก็ไม่เขาเห็ดน,นะเขาไม่ใสเอาเห็ดแน้วไปจักนคไก่มิแตร่ร์มลลหายใส่อ้าวเป็นตะมงเบือขวดมันสีาย เออจะาเฮ็ดกันวะบอะว่าจะไปประกาศหมดเลยเกือบไปแล้วใช่ไหมหึบัได้จะมีสองจังว่าแล้วฮะจะให้หัวนาและตักให้ไม่ยากลักษณ์ให้นด้ว่างกระปู้งและตักให้คืออยากมีอยู่อยากพ่อะดรอยากเป็นคนดังนั่นหัวนาแล้วหัวนากระปพุ้งเออพร้อมบัได้กับบอกแล้ว วเจ้าพี่แบกนี้ยังไลอะไรเนี่ยเอายู่เาย่งไรจะตัง้งเหรอพวกเขาถามหาอยู่บ่เออเจบซี่เจ้าอ่อนแล้วถามหาเอ็ซี่คนะม,มาแล้วบัานี้มาแล้วเนาะคัว่าเผคันบริเจ้าเข่าเจ้าเข่าอะลรไปเจ้าเข่าอะไรบริมากนกันทเนาะเนื้อนี่มาแล้วัน,น,น,เ,น,นเกี่ยวเขา่าอะไรคืเนเ,เ,เน,นี่ยแรกขนาดดำหน้ายังบัมาดำหน้าครับ ม่ได้มาแล้วมีไฟยุงมันโอ้คอยก็คิดรู้อย่าไปเดาเดี๋ยวเท่าไหร่ดีเอ้าตอนนี้คอยแห้งกลับทำอะไรว่านั้นเต้นมะมี่มองกระดูกมะมี่นะเปื่อยฮะต้มคอยจำมูไวย์เดนเต้นเปื่อยอะไรกันเอ้าผมไปฝากจะเอา เดี๋ยวจะได้จชะบาจะขากเบ็ดบะมีโหแลอวารกเาเรก็จะมาไ้กินยังน้ำกันนะของแป็ดโอ้จะกินว่ายานกินผิดอันยังปฏิบไดิไปน้ำกันว่ายานมึงบะมีนะเนี่ยวนี่ิดเนี่ยวเดียวมิตรสร้างเปลือกเ้อเลยสร้างเบื่อนน่นแหละทางมาเบื่อกนะเว้ยเเมื่อเมื่อคนนอนอยู่หน้าเ็ยจะไปไปหาอยู่มาหาบะมีแบ เกียาวขาไปได้เกียวขาเขาไปทางพุ่นเด้การหุ่นแพะพอโตชิ้นหนึ่งจะบึงนะจะบากโท่แม่มันนั่แตั้งมึงจะข้าวต้มไก่ดีกวมวนกระตกมวนจะได้ไหมไม่ไม่เรากินยังไรจะมวนกินนัเขาก็เลี้ยงกันกระต๊ก กำลังใหญ่ก็สื่อหาย่พัื้ออาบะื้ออาต่วมันยุ่มหันนอกจากนี่มากคูกับอลตึ๊กตุ๊กกันเมื่อนี้ฟาวบอลเมื่อเนี้ยเอาใจหาใส่เบ็ด็อีก่รอเอออยู่ก็เลยอยู่มันอยู่ไหมเีย่วาคนละผาอยู่ๆม่อยู่นะ กินแล้วก็บเผาบอลน,นะฮันเดอ้อนอนเผาบอ <c oughs> ลเลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วก,ก,บก,กนะบับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเฉนี้นะทุกคนไม่ได้ขโมงขับใจอะไรนะที่ติดตามครับชมคลิปเฮาสลาบคลิปนี้กับขอลาไปก่อนเนาะพอ,อก,กันคลิปหน้านะทุกคนว่านในผ่นานเพิ่อนที่ผาไปไซเบทบ้านนี้บายโอเคที่ติดตามกันคลิปต่อไป